ชีวิตหดหู่ครูประชาบาล เปรียบเรือโดยสารเหมือนสะพานหนอชีวิตครู สอนเด็กให้เรียนภาคเพียรให้มีความรู้ ใครบ้างจะเห็นใจครู มาดูครูประชาบาล บางครั้งครูว่าก็หาว่าร้าย ถูกสั่งให้ย้ายย้ายไปในถิ่นกันดาร ลำบากลำบน ต้องทนแสนทรมาน ถึงไกลต้องไปเพื่องาน ต้องการสอนเด็กให้ ดี นี่แหละนะ เกิดมาเป็นครูสอนคน แต่บางคน ข้ามคนเป็นครูเสียนี่ ไม่ บูชา แล้วยังจะมาย่ำยี ถึงศิษย์จะไม่ปราณี แต่ครูนี้ ยังมีเมตตา ถึงใครลบหลู่โทครูอย่างเรา ตื่นนอนตอนเช้า ก็เฝ้าแต่สอนวิชา เหน็ดเหนื่อยเพียงใด ใกล้ไกลครูไม่เคยว่า ขอเพียงให้มีวิชา ที่ปรารถนาขอ งครู ถึงใครลบหลู่โทครูอย่างเรา ตื่นนอนตอนเช้า ก็เฝ้าแต่สอนวิชา เหน็ดเหนื่อยเพียงใด ใกล้ไกลครูไม่เคยว่า ขอเพียงให้มีวิชา ที่ปรารถนาของครู
เรียน ท่านประธานเอกสรวิทย์ ศิรวิทย์สมบัติรองประธานกลุ่มรัก มุขวันโน และสวัสดีพี่น้อง อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาและก็ทุกๆท่านที่เดินทางมาจาก สารทิศทั่วทุกสารทิศนะครับ ผมไพโรจน์ โรจนประภาพันธ์จากนครราชสีมาครับ ขอขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาสให้ผมได้รู้จักกับบริษัท เอส เอ็ม ซี นั่นก็คือท่านสรวิทย์ท่านประธานสรวิทย์ ศิรวิทย์สมบัติ
จากที่ยืนค่ะ ปกติแล้วไม่ค่อยชอบใหม่นะคะ แล้วก็ไม่ชอบธุรกิจด้วย ไม่ชอบธุรกิจขายตรงเลย นี่คือความจริงอะไม่ชอบ และไม่อยากให้ทำเลยนะคะ แต่พอมาเจอ เอส เอ็ม ซี นะคะ เจอชาสีมา ปรากฏว่าไม่ได้ทำค่ะ แต่มันเป็นอัตโนมัติไปเลย นะคะ เจอใครเราก็บอกต่อบอกต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ดียังไงบอกไปโดยไม่ต้องคิดไม่ไม่ต้องใช้สมองอะไรเลยนะคะ มันเป็นอัตโนมัติไปเลย นะคะ เราใช้จากตัวเองนะคะ ตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวนะคะ ใช้โดยอันดับแรกคือชาสีมา พี่กิตติลาภนะคะบอกว่าอ้าวนี่ชาล้างเลือดเขาบ นะคะครั้งแรกชอบเลย แล้วก็ รู้สึกว่าเราต้องใช้แล้วเพราะว่าทุกวันนี้นะคะเราอยู่กับสิ่งที่มีพิษรอบตัวเราเลยสารเคมีทุกที่นะคะไม่ว่าไปทุ่งนาเราก็ยังเจอใช่ไหมคะเจอปุ๋ยเจอยาฆ่าแมลง เจอกับตัวเองเลยค่ะ โดนพิษเข้าเต็มๆต้องรักษาตัวเองรู้แล้วทีนี้ตอนแรกไม่รู้นะคะว่าใช้ยังไงถึงจะได้ผลเร็วขึ้น ใช้ชานะคะชาแบบแรกเลย ต้องใช้ให้เข้มข้น ใช้ให้ถึงพิษของมันสมมติว่าเราได้รับสารพิษสารเคมีเยอะๆเนี่ย เราต้องใช้ปริมาณมากขึ้นและผลที่ออกมาจะหายเร็วขึ้นค่ะ โดยตรงเลยตรงนี้ตอนแรกๆไม่รู้นะคะก็ให้พี่สาวใช้ก็เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคเกาต์สารพัดโรค ให้ใช้วันละสองซองเช้าเย็นเช้าเย็นใช้เวลานานค่ะอย่างอื่นเขาทานไม่ได้ หนึ่งเดือนก็ค่อยหายนะคะจนว่าปกติ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยแล้วสบายมากอันนี้คือมันเป็นอัตโนมัตินะคะเป็นโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปเสแสร้งพูดกับใครนะคะบอกตามความเป็นจริง เขาเขาเชื่อเราเพราะเราเป็นคนไม่โกหกใครถ้าไม่จริงก็คือไม่พูดนะคะเพราะฉะนั้นรักชาสีมารัก เอส เอ็ม ซี ตอนนี้เป็นสามทหารเสือแล้วก็ใช้ครบทุกตัวเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เรียนท่านประธานเอกสรวิทย์ศิรวิทย์สมบัติเรียนผู้นำและก็พี่น้อง เอส เอ็ม ซี ที่อยู่ในห้องนี้ทุกท่านสวัสดีครับ ผม นะครับได้รู้จัก เอส เอ็ม ซี โดยการแนะนำของท่านขจรศิษย์บัวโคศิสกุลครับตบมือท่านเลยครับ วันนี้ท่านมาด้วยนะครับท่านได้บอกกล่าวนะครับผมเป็นคนว่าง่ายไม่ไม่เอิดอาจ เชื่อคนง่ายเพราะชอบลองเนื่องจากว่าเราอายุเยอะแล้วเราก็มีประสบการณ์เยอะนะครับไม่อยาก ให้มันเสียโอกาสใครบอกเลยว่าฟังก่อน ตัดสินใจเองว่าใช่หรือไม่ใช่หลังจากนั้นนะครับว่าสินค้ามันดีแผนดี บริษัทดีประธานดี ดี นะครับ ตรงเลยครับไม่เป็นใจ นะครับทุกอย่างดีหมด นะครับเรา นะครับจะต้องทำให้มันสอดคล้องกับความดีของพื้นฐานนั้นที่มีทั้งสินค้าทั้งบริษัททั้งประธานทั้งแผนการตลาดนะครับเราต้องเรามีความรู้สึกในใจอยู่แล้วว่าเราเป็นผู้ช่วยคนอยากช่วยคนให้มีสุขภาพดีให้มี เงินเออสองอย่างเนี่ยไหนใครอยากมีสุขภาพดีและมีเงิน เเงินเยอะๆเลยนะไม่ใช่มีเงินห้าบาทนะ <laughs> นะครับก็ไปเจอที่นี่ครับไม่มีอาชีพอื่นที่จะพาคนทำได้ นะครับเราจะพาคนไปขายกล้วยฉาบ <laughs> เหมือนท่านพี่ดาโอ เราก็ต้องไปเรียนรู้แล้วก็ลงทุนคนก็ไปซื้ออีกเออเห็นเจ๊งไปแผลๆเพราะฉะนั้น ธุรกิจที่จะพาคนทำแล้วก็ได้เป็นมากดีได้เงินรวยๆมีอย่างเดียวคือเครือข่าย เรามาเจอ เอส เอ็ม ซี จึงไม่รีรอครับตัดสินใจนะครับวางแผนเลยครับว่าการที่จะทำให้ได้เงินครับจะต้อง ทำตำแหน่ง วี ไอ พี เท่านั้น ตำแหน่งมีสองตำแหน่งคือพรีเมียมสองจุดเก้าห้า พอกินพอใช้ พอไม่อายใคร แต่ถ้าอยากรวย วี ไอ พี เป็นพื้นฐานนะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ได้หมื่นคะแนนนะครับเวลาเราแนะนำใครเป็น วี ไอ พี เราได้ค่าแนะนำเท่าไหร่ครับ สามหมื่นหกพัน บาทไอ้ สามพันหกร้อย บาทไม่เป็นไรไม่หมดเนาะเป็นไรไม่หมดสิบรหัสสิบรหัสสิบรหัสนะครับแล้วก็ ตอนนี้มีโปรโมชั่นมี วี ไอ พี ซ้ายสิบ วี ไอ พี ขวาสิบเป็น นี่ไง Crown Diamond <laughs> นะครับนี่คือเป้าหมายที่จะทำแล้วก็ทำได้อย่างรวดเร็วนะครับเราก็ไม่เร็วนะครับบริษัทนี้ไม่ใช่หมู <laughs> ไม่ใช่ดาหมู <laughs> แล้วไม่ใช่เหนะครับไม่หินแต่ เป็นสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาหน้าตาอย่างเราเราทำได้ เนื่องจากว่าสินค้าหาไป ใครกิน เอส เอ็ม ซี ใครกินสาอาหารเสือแล้วไม่ถูกใจไม่ติดใจมีไหม ไม่มีกินแล้วติดทุกคนติดงอมแงมติดแล้วไม่อยากไม่อยากขาดแต่ยิ่งกินยิ่งหน้าตาดียิ่งกินยิ่งสุขภาพดี ยิ่งกินยิ่งหนุ่ม ยิ่งกินยิ่งสาวยิ่งกินยิ่งสวยเออนะครับเพราะฉะนั้นใครจะหยุดกินล่ะนะครับยิ่งกินเราก็เห็นผลลัพธ์กับตัวเองเพราะฉะนั้นเราจะต้อง รีบศึกษาว่าแผนการตลาดเขาทำอย่างไร มีวิธีช่วยกันอย่างไรมีโปรโมชั่นจากบริษัทอย่างไรมีโปรโมชั่นจาก upline อย่างไรให้มาศึกษาจากปากไม่ต้องฟังเสียงนะครับติดต่อกินตลาดนะครับ downline ทั้งหลายอยากสำเร็จไงติดต่อกินตลาดนะครับเป็นโปรโมชั่นเฉพาะกินตลาดไม่ใช่โปรโมชั่นของบริษัทเราก็จะพาทำโปรโมชั่นของบริษัทแล้วก็โปรโมชั่นของกินตลาดด้วยเพื่อความสำเร็จของทีมงาน เป็น Crown Diamond ยกทีม เราไม่ได้โม้แต่ทุกอย่างจะต้องมีการวางแผนเป็น step step สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำเครือข่ายคือ ห้องประชุม ห้องประชุมที่นี่มีสองรูปแบบหนึ่ง ออนไลน์เช้าเย็นท่านเข้าหรือยังใครยังเข้าห้องประชุมออนไลน์เช้ากับเย็นยังไม่ได้ยกมือ ยกสูงสูง แสดงว่าท่านจะต้องเรียนรู้ไปอีกนะครับนะครับข้างหลังเป็นหรือยังข้างหลังเป็นหรือยัง ยกมือเป็น ให้บ้างสามหมอยกมือเป็นว่าให้บ้างสามหมอ เดี๋ยวสอนให้วันนี้ถ้าเข้าห้องประชุมออนไลน์ไม่เป็นไม่ให้กลับบ้าน เออลองดูไม่ให้กลับบ้านกาฬสินธุ์ด้วยกันคนที่มาใหม่จะเข้าห้องประชุมไม่เป็นวันนี้จะต้องเป็นถึงจะให้ออกจากโรงแรมวสุโอเคไหมครับ โอเคเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้การทำธุรกิจการเรียนรู้ถึงการนำสามหางตัวไปใช้กับคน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 ทุกคน ใช้ได้กับคนทุกคนที่มีปากที่มีปากดีที่มีปากดีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นเข้าห้องเรียนนะครับและเมื่อมีห้องประชุมกิจกรรมเช่น NDS NDS ก็คือสัมมนา ผู้จำหน่ายรายใหม่แบบนี้ ลงทะเบียนคนละหนึ่งร้อยบาท ลงทะเบียนหนึ่งร้อยบาทเข้ามาปุ๊บ รับของชำร่วยคนละถุงละถุง เกินร้อยบาทหรือยัง กาแฟ ซองหนึ่งกับหาสิบบาทเลย นะครับข้าวต้มมัดอีก ขนมเทียนอีก แก้วถุงกระดาษแล้วก็มี ข้าวต้มโจ๊กให้กินมีขนมจีนให้ทานดีไหมครับ เกินหนึ่งร้อยหรือยัง เออได้กำไรแล้วได้กำไรแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเขาจัดงานที่ไหน จะไปหรือไม่ไป เออผู้ใดว่าไปเป็นหมัน เออเออ เออทำผู้สร้างหามตาย ลำบากแล้วว่าไปหามตายเลยนะ แต่ที่นี่ไม่ไม่ต้องห่วงนะครับก็สังเกตนะครับใส่กางเกงดำ นะใส่กางเกงดำไว้ทุกให้หำ ใครใส่กางเกงดำ นั่นเขาได้ที่เลย ไว้ทุกให้หำหำตาย ของผมลายเนี่ยดำก็ดำลายไม่มีลายนะ ครับแต่ละวิชาที่มาล้างเลือดเลือดดีอะไรอะไรก็ ดีเพราะฉะนั้นต้องรู้จักเรียนรู้จากห้องประชุมใครอยากสำเร็จห่างห้องประชุมสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ไม่แน่นอนยืนยันนอนยันตีลังกายัน ไม่มีทางสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากมีเงิน อยากรวย อยากแข็งแรง ต้องเรียนรู้จากห้องประชุมครับทุกท่าน นะครับ เมื่อเรียนรู้แล้วก็จะรู้จักว่า ทำเครือข่ายนะครับธุรกิจนี้คือเรียกว่าธุรกิจเครือข่าย เครือข่ายก็คือใช้ดีแล้วบอกต่อบอกต่อบอกต่อจำเป็นต้องบอกหนึ่งคนไหมครับคนประเทศไทยมีกี่ล้านคนครับ หกสิบเจ็ดล้านคน คนที่บรรลุนิติภาวะแล้ว
ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เรียนท่านประธานเอกสรวิทย์ศิรวิทย์สมบัติและท่านรองจงรักมุขาวงศ์ ค่ะฉันเพชรศรีนพโยธินนะคะอยู่ทีมบุรีรัมย์ค่ะก็ ประทับใจ แล้วก็ ทุกอย่างใน เอส เอ็ม ซี นะคะแล้วก็ ผู้แนะนำที่ให้รู้จัก เอส เอ็ม ซี ก็ขอบคุณค่ะ Triple Diamond สุธิดาชงขาวค่ะทางบุรีรัมย์ค่ะ ที่ตัดสินใจ เข้ามาที่ เอส เอ็ม ซี แล้วทานสินค้าเขาเพราะว่าตัวเองรักสุขภาพ รักสุขภาพทุกอย่างเพราะว่าตัวเองในร่างกายเราเป็นเป็นมะเร็งนะคะแต่ว่ามันเป็นขั้นแรกๆแล้วก็ผ่าตัดไปแล้วเมื่อปี ห้า ห้าเก้า แล้วทีนี้ เราเราหาสินค้าที่กินแล้วมันตอบโจทย์แล้วก็ ราคาย่อมเยาเนาะส่วนใหญ่จะกินของบริษัทใหญ่ๆมันจะแพงไป นำ เงินทองมันก็หายากลงก็เลยพยายามหาสินค้าที่ดีๆแล้วก็ถูกก็เลยสุดท้ายมันมีชาล้างสารพิษตัวหนึ่งที่กินประจำอยู่มันหมดนะคะมันไม่มีมันไม่มีวัตถุดิบนะคะ เผอิญเดี๋ยวค่ะขวดสุดท้ายเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึง สุธิดาอยู่ตรงข้ามกันเนาะขายของที่ตลาดสดนะแต่ไม่ค่อยมีเวลานะคะก็เจอกันก็ ตอนสายๆแค่นั้นเองก็เลยเขาเอามาแนะนำเราก็เลยทานว่าเออถ้าไม่ฝาดไม่เฝื่อน ทานได้เขาก็เลยชงมาให้ทานชิมดู ชอบมากแล้วก็เลยสุดท้ายชาที่เราจะกินประจำมันหมดนะคะก็เลยต้อง สมัครสองเจ็ดเก้าห้า ของ เอส เอ็ม ซี เนาะพี่เพนก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วเพราะว่าฟังประชุมที่ที่ติดใจชอบใจที่ที่มาทำงานตรงนี้ก็ฟังประชุมติดประชุมห้องประชุมชอบชอบประธานพูดแล้วก็ ทำขายของไปก็หัวเราะไปยิ้มไปแกพูดแล้วก็มีความสุขฟังแล้วตอนแรกๆไม่ชอบนะว่าเอ๊ะแกคนคนไม่สติไม่ดีหรือเปล่า โทษนะคะท่านประธานเพราะว่าคุย